อันนี้3 เดือน
อันนี้3 เดือน
ทำไมเหมือน9 เดือน
อันนี้3 เดือนเหรอ
3 เดือนกว่า
อุ้ยแสดงว่าตัวโตมากเลยนะ
ตัวโตค่ะสูงด้วยงงมากเลยโตเป็นสาว
ไม่แฝดเนาะ แฝดไม่ไหว
มาเข้าเรื่องเลย
โอเคนะ
อ่ะ3 2
ครับ
ค่ะคุณพ่อคุณแม่ลูกสองเป็นไงคะ
1ไป
ลูกสองแล้วนะตอนนี้
ลูกสองแล้วตื่นเต้นอยู่เลยนะครับแต่จริงๆแล้วทุกอย่างมันก็มาตาม plan ครับ plan คือความตั้งใจของเราสองคนแล้วก็เหมือนแบบ มีลูกแล้วมีความสุขอ่ะมีความสุขจริงๆก็เลยทำให้รู้สึกว่าคนที่สองต้องมาได้แล้วมาได้แล้วมาได้แล้ว
ค่ะ
คือตอนแรกแบบว่าพี่แมนเราลองมีหนึ่งคนก่อนเนาะแล้วก็ดูว่าเฮ้ยเลี้ยงไปหนึ่งคนแล้วอ่ะจะเป็นยังไงแต่สุดท้ายแล้วอ่ะคือโชคดีตรงที่ว่าลูกเราอ่ะดูแบบเลี้ยงง่ายแล้วก็น่ารักมากๆทำให้เรารู้สึกว่าพี่แมนอีกคนนึงยังไงดีคะอะไรอย่างนี้ใช่ก็เลยแบบเออวางแผนกันว่าเดี๋ยวพอคนโตใกล้เข้าโรงเรียนจับสักคนเลยดีไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ครั้งนี้คือลุ้นหลายครั้งไหมคะหรือว่าแบบว่า
ไม่เลย
พอดีดูแล้วก็ได้เลย
ได้เลยได้เลยนะครับ
ได้เลยใช่ค่ะ
เป๊ะเลย
แต่จริงๆก็แอบลุ้นนิดนึงเพราะว่า มันก็มีหลายปัจจัยเนาะปัจจัยในเรื่องของแบบการเตรียมตัวครับอย่างเช่นพอ เดี๋ยวปีนี้เนี่ยน้องกราฟเองก็จะเข้าโรงเรียนแล้ว
ใช
นะครั่บวางแผนไว้ว่าเดี๋ยวพอเข้าโรงเรียนปุ๊บเราก็ดูคนที่สองต่อ
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดผิดแผนไปเนี่ยมันอาจจะต้องมีแบบการอะไรหลายๆอย่างด้วยแล้วปีนี้ก็เป็นปีมังกรด้วย
ค่ะ
ก็เลยมองว่าอยากจะมีลูกปีมังกรซึ่งก็ดีกับเกลแล้วก็ดีกับแมนด้วยนะครับมีดีด้วยทั้งคู่
ดีกับคุณพ่อซะส่วนใหญ่
เออ
เราต้องให้เขาทำงานแล้วเราเก็บตังค์
อ่า
จริงๆต้องขอบคุณงานวันนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยแทบไม่ให้เกลออกงานเลย นะครับแล้วมาวันนี้ก็ดูสวยเป็นพิเศษมากๆไม่ค่อยเห็นเกลแต่งตัวเท่าไหร่
เออ เออ คนที่สานต่อเหรอคะพี่แมนหรือยังไง
ไปถึงลูกแล้ว
อันนี้จริงๆเราคาดหวังเรื่องเพศไหมพี่แมนว่าต้องเป็นลูกชายลูกสาวยังไงคะ
ครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ก็ไม่ได้คาดหวังเรื่องลูกว่าจะต้องเป็นเพศไหน
อืม
นะครับแต่ก็มีในใจไว้บ้างแล้วว่าอยากจะได้ลูกเพศไหน
อ่า
ก็มีอยู่นะครับก็เหมือน
แต่จริงๆคือเหมือนทราบเพศแล้วหรือเปล่า
ค่ะ
เออ
แต่นี่สามารถบอก
เฉลยได้ไหมคะ
ยังไม่
ยัง
เอ
บอก
เออ
อ
อุบอิบอุบอิบ
ตามใจไหมฮะเป็นตรงใจที่เราอยากได้ไหมฮะ
หัวเราะแห้งอยู่นะ
ก็ต้องตรงใจสิตรงใจอยู่แล้วใช่ตรงใจ
เออ
ค่ะ
อย่างพี่ชายเขาว่าไงบ้างคะ
โอ้เขาเห่อะมากคือเขาก็จะคุยกับน้องเขาทุกวันเขาจะแบบน้องหิวไหม แล้วก็จะมาทาครีมทาน้ำมันที่ท้องให้กับเราแล้วก็แบบน้องเป็นไงฝันดีนะอิ่มไหมกินอะไรหรือยังอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะมาจุ๊บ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 
อืม
เออตื่นเต้นกับการมีน้องมากเลยใช่ไหมครับพี่
คือตอนแรกเขาตื่นเต้นแล้วพอสักพักหนึ่งพอมันก็จะมีมันจะมี feel แบบกราฟนอนทับแม่ไม่ได้นะเขาก็จะแบบ
อ่า
กราฟไม่อยากให้แม่มีแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี feel ตามประสาเด็กไปอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็แบบกราฟคะแต่ว่าน้องเป็นอย่างนี้เราก็ค่อยๆอธิบายอย่างเงี้ย
เออเออ
เขาก็จะแบบโอเคครับกับโอเคอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามีการเตรียมตัวเรื่องกับลูกคนที่สองใช่ไหมให้น้องให้ลูกคนแรกเข้าใจเหมือนกันเพราะว่ามันจะมีเรื่องปัญหาแบบพอมีสองคนปุ๊บมันจะแบบน้อยใจเรื่องแย่งความรักกันอะไรอย่างเงี้ย
แย่งความรัก
คือหนูอะไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีไหมแต่ว่าเราก็ค่อนข้างที่จะแบบเตรียมมาระดับหนึ่งก็คืออ่านหนังสือให้เขาฟังว่าเออเนี่ยกราฟจะมีน้องกราฟไม่ใช่แบบ หมาหัวเน่านะแม่ก็ยังรักลูกนะแต่ว่าเออเราก็ต้องแบบแบ่งแบบนี้แบบนี้แบบนี้คืออ่านนิทานไปเป็นปีเนอะที่รัก
อืมค่อนข้างนานเลย
อ่านเป็นปีเลยค่ะใช
อืม
กว่าเขาจะเข้าใจแล้วก็ค่อยๆปรับตัวครับตอนแรกก็มีแบบถามทุกวันเลยว่า
่
เนี่ยน้องจะมาแล้วดีใจไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะแบบเขาก็ feel เขาก็เริ่มดีขึ้น
มีตั้งชื่อให้น้องด้วยนะ
รอ
ใช
มีส่วน่ร่วม
มีส่วนร่วมเขาก็ตั้งชื่ออยู่บอกว่าวันนั้นไปเที่ยวพัทยากันนี่ยังไม่เล่าให้พี่แมนฟัง เออกราฟถ้ากราฟมีน้องกราฟอยากให้น้องชื่ออะไร ออโรล่าอ๋อผู้หญิงชื่อออโรล่าแล้วผู้ชายล่ะแล้ว
อ่า
อืม
ถ้าเป็นผู้ชายล่ะ ก้อนเมฆละกันคืออ่านหนังสือก้อนเมฆอยู่แล้วก็แบบอู้เขาแบบเข้าใจคิดเขารู้ว่าเออถ้าแบบผู้หญิงจะเสียงแบบเขาเรียกนะชื่อแบบว่าหวาน
<laughs>
จะดูละมุนหวานๆหน่อยผู้ชายก็ดูแมนๆหน่อยอะไรอย่างงี้
หวานดูละมุนละมุนหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เออเขาก็คิดของเขาได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่คุณพ่อคุณแม่มีไว้ในใจหรือยัง
ชื่อเหรอคะโอ้ยังไม่มีเลยค่ะ
ยากมากเลยครับเพราะว่าการ
ยากมาก
จะตั้งชื่อลูกเนี่ยครับมันก็ต้องมีความสอดคล้องกับแม่ผมจะเอาความเป็นแม่เป็นหลักนะครับอย่างลูกคนแรกที่ออกมาคือน้องกราฟเองเนี่ยก็คล้องกับเกลเพราะเกลมาจากสเกลครับ
อ่า
แล้วก็เป็นกราฟก็คือจะมีรูปทรงคล้ายๆกันนะครับแล้วผมเองชอบคณิตศาสตร์ด้วย
อ๋อ
อ่า
ก็เลยอยากจะหาอะไรที่มันสอดคล้องกับคนที่สองด้วยก็ค่อนข้างยากไปกว่าเดิมอีก
เออ
งั้นฝากทุกคนช่วยคิด
น้องพีระมิด
ฝาก
น้องพีระมิด
น้องเลยนะ
พีระมิด
อ๋อพี่
อยากได้กอไก่ด้วยอ่ะทุกคนช่วยคิดด้วยได้
อ๋อกอไก่เหรอคะ
เออก็ไก่ด้วย
ไหม
กลม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชื่อ
จริงเหรอฮะ
เฮ้ย
ก็มีแบบว่า ทั้งฝั่งผู้ชายและฝั่งผู้หญิงที่ list มาอ่ะชื่อนี้ก็ยังมีอยู่ในใจ
เออ
แล้วมี list ไว้ประมาณกี่ชื่อครับพี่เกล
ตอนนี้เหรอส่วนใหญ่ก็ประมาณสัก3กับ4ประมาณโดยเฉลี่ย
อืม
เออ
ทั้งหญิงและชายอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะใช่
แล้วต้องมีเรื่องการคำนวณของตัวเลขด้วยไหมคะพี่แมนว่าชื่อมันจะต้องแบบ
มันก็ต้องมีสิครับ
มงคล อ่า
ผมก็ต้องคำนวณอยู่แล้วเต็มที่แต่ก็อาจจะต้องแบบดูว่าชื่อต้องเพราะและเรียกง่ายด้วยนะครับก็ไม่ได้สะกดยากการันสองตัวขนาดนั้นอะไรเงี้ย
เออ เออ เออ
และกำหนดคลอดเมื่อไหร่
นะครับ
แล้ววันนั้นไปคุยกับคุณหมอกรกฎา
ช่วงประมาณปลายกรกฎาคม
ปลายกรกฎา
เลิกยามดูไว้หมดแล้วใช่ไหมคะหรือยังไง
ครับก็ต้องนิดนึงครับ
เออ
บุตรแห่งแมนก็ต้องนิดนึงนะครับ
เออทุกอย่างต้องมีการศึกษามาหมดแล้ววางดู
มี มันต้องมี
ตำรามาหมด
ก็ตอนไปคุยกับคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าเออเนี่ยช่วงที่คลอดเนี่ยช่วงนี้ถึงช่วงนี้คุณหมอครับผมมีมาแล้วครับอันดับหนึ่งคือหนึ่งสองสามเราหันไปมอง
สิมี
อ๋อโอเคโอเค
นะคนแรกก็ทำเป็นไม่
ไม่คือคนแรกเรารู้ไงว่าเออเราดูมาด้วยกันแต่คนเนี้ยดูเขาเตรียมตัวตั้งแต่แรกเลยเราก็เลยบอกว่า
อ่าฮะ ครับ
เออ
ฮะอ๋อโอเคโอเคอันนี้ก็ได้
อย่างคนนี้มันต่างจากคนแรกไหมครับที่มีน้องหมดเรื่องของอารมณ์ต่างๆหรือการแพ้ครับ
แก้แพ้หรืออะไรไหม
แพ้เหรอแพ้เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าคนนี้น้อยกว่า เพราะว่าเราก็แบบว่าคุยกับเขาเหมือนกันว่า
อืม
แม่ มีพี่ชายอีกคนนึงนะถ้ามาก็คือแบบว่าเบาๆกับแม่หน่อยอย่าโหดร้ายกับแม่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาตอนนี้ก็คือยังไม่หายแพ้เลย
อืมคุณพ่อมีแพ้ไหมครับ
แต่ว่า น้อยกว่า
แพ้แทน
คือน้อยครับไม่ค่อยเยอะครับแต่ว่าสำหรับท้องเนี้ยผมก็มีลูกคนที่สองเนาะแล้วผมก็รู้สึกว่า
ดูชิลขึ้น
อืม
ไม่ได้เรารู้สึกว่าเกลเก่ง
สบายขึ้น
ด้วยความที่คนแรกเนี่ยเราชิลมากชิลมากคือแบบ feel เราสบายพอคนที่สองปั๊บเนี่ยเรามีลูกคนแรกด้วยให้ต้องโฟกัสด้วย
อืม
แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างด้วยเรื่องสภาวะอารมณ์ต่างๆด้วยนะครับก็เลยทำให้รู้สึกว่าเกลอะเป็นคนเก่งสำหรับท้องนี้มาก
อืม
นะครับเขาแบบใจเย็นกับหลายๆอย่างในการที่เขามีน้องคนนี้
เพราะเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังต้องแบบอาบน้ำให้ลูกนั่งกินข้าวกับลูกลูกแบบอยากให้อุ้มเราก็อุ้มเราก็ทำทุกอย่าง
เออ อืม
เท่าที่เราจะทำได้
เพราะบางทีเด็กก็ไม่เข้าใจครับว่าทำไมแม่ไม่อุ้ม
เออ
ทำไมแม่ถึงต้องขึ้นไปพักนอนตอนกลางวัน
หนีไปนอนกลางวัน
ทำไมไม่นอนกับเขาแล้วต้องนอนกับพ่อด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็คือลูกไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่แค่ว่า
<laughs> เออ เออ
ก็จะมีคำถามเกิดขึ้น
คำถามเกิดขึ้นแต่เขาก็เข้าใจได้ว่าอ๋อโอเคแม่ต้องไปพักนะ
อ่าสงสัย
แม่
แล้ว
เออ
ง่วงแล้วแม่ง่วงก่อนกราฟ
เขาก็จะเรียน เขาจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆทุกวันนี้เขาเหมือนแบบรู้เรื่องแล้วเข้าใจ
อย่างแพ้อาการแพ้นี่คือเกลมีแบบเหม็นหน้าสามีบ้างไหมคะ
ไม่เลยค่ะตั้งแต่ท้องแรกยันท้องนี้ไม่เป็นเลย
คือติดเลยสามีต้องอยู่ใกล้ๆหรือยังไง
ไม่เชิงติดก็คือด้วยเหตุด้วยผลปกติเหมือนคนทั่วไป
อ๋อไม่มีสวิงของอารมณ์
ไม่มีค่ะแล้วก็ข้าวการกินก็อันนี้ท้องนี้อาจจะแปลกนิดหน่อย
อืม
อยากกิน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่พริกเผาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติเป็นคนไม่กินพริกเผา
อ๋อ เออเออเออ
อ่า
อ๋อ
แล้วก็โอ้โหพูดแล้วน้ำลายไหล
ไม่แต่ท้องนี้ดีนะกินของไม่แพง
เออ
ท้องก่อนหน้านี้กินของแพง
อ๋อ
อยู่ดีๆก็ไปฝึกกินโอมากาเสะเต็มเลยไม่รู้ไปแบบนิมิตตอนไหนว่าแบบ
อ๋อเออ
เออ
เอ๊ะท้องนี้ต้องกินโอมากาเสะแล้วก็โอ้แต่ละมื้อก็แพงแต่มื้อนี้บะหมี่สำเร็จรูปก็ถูกหน่อยนะครับ7
เออ ง่ายเลยทีเนี้ย
แต่เป็น
บาท10บาทก็โอเค
เออ
เขาใส่น้ำพริกเผาด้วยนะ
เออ
สบายข้อ
เป็นท้องกินของแปลกนี้เหรอครับ
เออ
อ่า
ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่แบบสมมติว่าอย่างบางอย่างที่เรากินอย่างเช่นขนมปังแบบหน้ากระเทียมอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
เป็นสิ่งที่เราแบบชอบมากๆคือท้องแรกเรากินได้แต่เมื่อวานคือป่าพี่แมนซื้อมาเราก็กิน
เออ
ไม่ได้อะไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
ชิ้นเดียวประมาณ2 คำก็คือไม่กินแหละ
อืม
ก็
เออ
เห็น
งงเหมือนกันค่ะ
เออเห็นว่าเตรียมของขวัญชิ้นใหญ่อะรับลูกคนที่สองแล้วคุณเออ
เออ เรื่องบ้าน
อันนี้ก็อยู่ในแผนที่วางไว้ว่าเรา
ครับ ก็อยู่ใน plan เพราะว่าด้วยความที่ครอบครัวเอาเรื่องจริงเลยก็คือ
ใช่
เราสองคนเนี่ยตอนแต่งงานกันไม่ได้คิด plan ว่าเราจะมีลูก ด้วยความที่เกลเองไม่อยากมีเลยเข้าค่ายพุทธบุตรแล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่
อ๋อ อืม
พุทธบุญเลย
ได้อยากจะมีเด็กออกมา
มีใครเคยเข้าบ้าง
เอาไปพุทธบุตร
จาก
ค่ายพุทธบุตรเปิดตอนแม่คลอดลูกให้ดูเราก็รู้สึก
โห อ่าอ่าอ่า
ใช่
ว่าใช่ไหม
อ่า มันจะโหดร้ายน่ากลัว
แล้วเราก็แบบกลัวมากก็คือฝังใจเราก็แบบเฮ้ยเราก็พอคบกับพี่แมนไปสักพักนึงเราแบบพี่แมนเกลรู้สึกว่าเกลไม่อยากมีลูกนะอ่ะเขา
อ่า
เออ
ก็แบบ เอาเหรอโอเคอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็คือพอเราทำบ้านที่ให้ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ
เออ อืม
ก็คือไม่มีห้องลูกเลยแม้แต่นิดนึงเป็นห้อง entertain พ่อแม่ล้วน
อืม เออเออ
entertain
จริงครับ
ๆห้องดูหนังห้องคาราโอเกะห้องแบบต้อนรับเพื่อนทุกอย่างก็คือ
ห้องฟิตเนสอะไรเงี้ยคือไม่มีของลูกเลย
ไม่มีเลย พอมีคนแรกโอ้เอาลูกไปไว้ตรงไหนดีนะ
พอ ใช่ก็เริ่มรู้สึกว่าต้องขยับขยายแล้วแล้วพอเรามีแผนคนที่สองต่อเราก็เลยอยากจะมีอีกสักหลังนึง
อะไร ค่ะ
ไม่ใช่อีกสักหลังหรอกก็คือเปลี่ยนย้ายไปหลังที่มันใหญ่ขึ้น
อืม เออ
ก็เลยได้เป็นหลังที่แบบพี่ๆเห็นตามสื่อนั่นแหละ
อืม
เอออันนี้คืออันเก่านี่คือขายไหมคะหรือว่าเก็บไว้ด้วยพี่แมนหรือยังไงคะ
ยังไม่รู้เลยค่ะ
ก็จริงๆก็ไม่อยากขายนะครับ
เพราะว่ามันคือบ้านหลังเนี้ยมันเป็นแบบความทรงจำที่ดีมากๆคือเกลแต่งงานที่บ้านหลังนี้ด้วย
อยากเก็บไว้
อืมอืม
เกลถ่ายพรีเวดดิ้งเกล
อ๋อ
รู้สึกว่าทุกๆอย่างใน moment ของทุกมุมบ้านคือมันมีความทรงจำใช่ก็เลยแบบเออช่วยกันทำงานหาเงินเยอะๆเราจะได้เก็บเอาไว้สักสองหลัง
อื ม เออเก็บไว้
นี่
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ไงเดี๋ยวไปพันล้านแล้วไงผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไง
ว้า
เอออันนี้คือเป็นสาเหตุ
ว
มัน
ที่ทำให้ต้องทำธุรกิจอะไรแบบเยอะมากขึ้นเพราะว่าหลังใหม่100 ล้าน
ผมทำทุกอย่างจะเปิดหลังรถผม
ทำทุกอย่าง
เหรอ
มีเสื้อวินด้วย
เออเฮ้ย
โอ้โหทำทุก
ใช่
ขนาดนั้น
อย่าง
ว่างๆผมก็รับอะไร
เลยเหรอ
เออ
เราเล่น
มันร้อยล้านหรือว่า
ก็ทำทุกอย่างช่วงนี้ก็ทำทุกอย่าง
ทำหมดทุกอย่างทำทุกอย่างไม่เกี่ยงงาน5 บาท10 บาททำหมด
เออ
เออ
และหลายคนตกใจบางทีผมเข้าไปในบ้านส้มมีไลฟ์ขายของ
อืม เออ
อืม
อ๋อ
ขายน้ำยาล้างจาน
ทำทุกอย่างนะ
เป็น
ขาย
จ๊ะ
พ่อค้าเออ
เอาหมดทำหมดเลยไม่เคยเกี่ยงเลยทุกวันนี้5
ทำทุกอย่าง
บาท10 บาทเอาหมดเลย
เออ
มันอยู่ในงบไหมคะ100 ล้านหรือว่ามันเกินกว่าร้อย
ก็พยายามจะไม่ให้เกินครับ
อืม
นะครับจริงๆแล้วมันจะอาจจะไปแพงเรื่องของตกแต่งมากกว่านะครับเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะครับประมาณนั้นแต่ก็ไม่ให้เกินครับคนนี้ก็สายคุมงบอยู่แล้ว
อ๋อ เออ
นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับประมาณ
อันนี้คือหลังใหม่คือมีห้องสำหรับลูกแต่ละคนเลยหรือยังไง
โอ้โหพร้อม
ใช่
ทำพร้อม
มีสำหรับแต่ละคนเลย
เออ
เตรียมไว้กับ
ก็มีสำหรับเราด้วย
คนที่สามไหมคะ
ก็ถ้าสมมติถ้ามีก็คือมีห้องเหมือนกัน
เพื่อไว้อ่ะ
เออ
เออ
เอาจะมาไว้หลายห้องเลย
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
ก็คือบอกเพื่อนว่าไม่ต้องมาบ้านไม่ต้องมานอนบ้านให้นอนโซฟาข้างล่าง
เออ
ยึดห้องรับรองเป็นห้องลูกอีกคนหนึ่งได้เลย
อันนี้ย้ายจะย้ายไปเมื่อไหร่คะพี่แมนหาหลังคลอดเลยหรือยังไงคะ
ต้องดูว่าตกแต่งเสร็จเมื่อไหร่ดีกว่าน่าจะประมาณปีหนึ่งนะคะเพราะตอนนี้ออกแบบอยู่อะค่ะ
เพราะที่พี่ๆทุกคนเห็นก็คือ
บ้านเปล่า
เป็นบ้านเปล่าเลยเป็นบ้านแบบต้องตกแต่ง
ใช่
interior ทั้งหมด
อ๋อก็เหลือแบบว่าตกแต่งภายในถึงจะไปทำได้โอเค
ครับ
ได้
เนาะ
เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
<laughs>